จังหวัดจันทบุรีแถลงข่าวเชิญเที่ยวงานจันทบุรีมิราเคิลคริสต์มาสปี 2017 กับอลังการ 3D Animation และประดับไฟสวยๆ พร้อมแบ่งปันความสุขตามวิถีชุมชนจันทบุรี เกิดปรากฏการณ์ฟูลมูนชมจันทร์เพ็ญดวงโตสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรี รุ่นร่มแก้ว ปี 20 จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ครั้งที่ 17 ประจำปี 2560 ค่ะ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจังหวัดจันทบุรี นายวรวิทย์ พูลสวัสดิ์ประธานจัดงานเลี้ยงศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมาราชูทิศรุ่นร่มแก้วปี 20 ได้กล่าวต้อนรับเพื่อนๆอดีตนักเรียนที่เคยศึกษาที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีรุ่นปีพุทธศักราช 2520 จำนวนกว่า 100 คนเข้าสู่บรรยากาศงานเลี้ยงที่แสนอบอุ่นจากนั้นก็ได้เชิญอาจารย์ที่เคยสอนในสมัยที่เรียนขึ้นเวทีเพื่อกล่าวความรู้สึกต่อลูกศิษย์ซึ่งลูกศิษย์ในรุ่นนี้หลายคนปัจจุบันประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนรุ่นใหม่ให้พัฒนาตนเองจนมีความเป็นอยู่และอาชีพที่ดีมั่นคงต่อไป อย่างไรก็ดีกิจกรรมช่วงบ่ายทางคณะศิษย์เก่าร่มแก้วรุ่น 20 ก็ได้ร่วมกันทำบุญโดยมอบเงินและเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กๆที่บ้านเด็กพระคุณซึ่งนับเป็นกิจกรรมที่ทุกคนร่วมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณชนอย่างแท้จริงและเมื่อหลังจากทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แล้วจึงได้มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในช่วงค่ำเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆต่อกันและกันอีกด้วย พ่อค้าแม่ค้าที่จองแผงตลาดประชารัฐทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีที่ตกค้างเดินทางมาขอจับฉลากจองแผงจำหน่ายสินค้าชื่นชมจังหวัดจันทบุรีให้โอกาสและสร้างความเป็นธรรม วันนี้ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการที่ตกค้างจากการจับฉลากเลือกแผงจำหน่ายสินค้าในตลาดกลางประชารัฐจังหวัดจันทบุรีจำนวน 120 รายได้เดินทางมาแสดงตัวใช้สิทธิและขอจับฉลากเลือกแผงจำหน่ายสินค้าที่จังหวัดจันทบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองจันทบุรีและอำเภอเมืองจันทบุรีเปิดตลาดกลางประชารัฐรองรับให้มีผู้มีรายได้น้อยพ่อค้าแม่ค้า ที่ไม่มีแผงจำหน่ายสินค้าเป็นของตัวเองได้มีที่จำหน่ายสินค้าสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลทั้งนี้ตลาดกลางประชารัฐทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีมีรูปแบบของตลาดประชารัฐ 6 ประเภท อาทิ อาหารและเครื่องดื่ม อาหารแปรรูป ผักสด ผลไม้ เสื้อผ้า เครื่องประดับ เป็นต้น ลักษณะคล้ายถนนคนเดิน สำหรับสถานที่เริ่มตั้งแต่สี่แยกแวร์ซาย ถนนท่าฉลับ ริมทะเลสาบทุ่งนาเชย ไปถึงบริเวณสนามกีฬาสามเหลี่ยมทุ่งนาเชย จะมีพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้ 5 ธันวาคม 2560 หลังจากนั้นจะเปิดจำหน่ายสินค้าทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา แบ่งโซนการจำหน่ายสินค้าชัดเจน เพื่อให้ประชาชน นักท่องเที่ยว ผู้บริโภค ได้เดินเลือกซื้อสินค้าอย่างสะดวกสบาย ในราคาที่เป็นธรรม และรณรงค์รักษาความสะอาด อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการงดใช้ภาชนะบรรจุอาหารที่ทำจากโฟมโดยนางสาวเจนจิราเฉลิมศิลป์ผู้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม กล่าวพอใจกับนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดจันทบุรีในการช่วยเหลือผู้ประกอบการได้มีที่จำหน่ายสินค้าด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม จังหวัดจันทบุรีแถลงข่าวเชิญเที่ยวงานจันทบุรีมิราเคิลคริสต์มาสปี 2017 กับอลังการ 3D Animation และประดับไฟสวยๆ พร้อมแบ่งปันความสุขตามวิถีชุมชนจันทบุรี ที่บริเวณลานหน้าอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนวัดโรมันคาทอลิก จังหวัดจันทบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานระยอง ร่วมกับจังหวัดจันทบุรี สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรี ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดจันทบุรี และสภาภิบาลอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนได้เปิดงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรมจันทบุรีมิราเคิลคริสต์มาสปี 2017 ระหว่างวันที่ 23-24 ธันวาคม 2560 ซึ่งเทศกาลคริสต์มาสถือเป็นประเพณีของชุมชนชาวคริสต์เชื้อสายเวียดนามที่มีอายุยาวนานกว่า 300 ปี นับเป็นความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยการแถลงข่าวในปีนี้ นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยบาทหลวงทรงวุฒิประทีปสุขจิต และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดงาน ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวงาน วันที่ 23-24 ธันวาคมนี้ ซึ่งทุกคนจะได้พบกับกิจกรรมสุดตระการตากับการแสดง 3D Animation มีแสง สี เสียง ฉาบทั่วอาคารอาสนวิหาร มีการประดับตกแต่งไฟ พร้อมจุดพลุช่วงเที่ยงคืน แถมยังเตรียมการตัดปาเนสโตเน่ ซึ่งเป็นขนมปังสัญลักษณ์แห่งการฉลองเทศกาลคริสต์มาสอีกด้วยแค่นี้ยังไม่พอ ผู้ที่มาร่วมงานยังจะได้สัมผัสเส้นทางแห่งศรัทธาของชุมชนชาวคริสต์ด้วยการประดับตกแต่งถ้ำพระกุมารรอบอาสนวิหาร และมีการเปิดบ้าน Love and Sharing ของชุมชนที่นำอาหารกับขนมมาแบ่งปันให้กับผู้มาเยือนอีกด้วย โดยทั้งหมดเป็นการสืบทอดจิตอารมณ์แห่งความรัก และการแบ่งปันความสุข เนื่องในโอกาสวันฉลองคริสต์มาสนั่นเอง อย่างไรก็ตามภายในงานยังจะมีการออกร้านของดีจังหวัดจันทบุรีอีกหลากหลายชนิดด้วย โดยเฉพาะอาหารและขนมขึ้นชื่อของชุมชนต่างๆ เช่น ข้าวเกรียบอ่อนน้ำจิ้ม เส้นจันทร์ผัดปู ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง รวมทั้งขนมจากชุมชนขนมแปลกหนองบัว คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字。
Ух ты, ебать!
Way to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in the churches Because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died of drug overdose.
พอดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วมัน ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้องไปแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องตาตัวนั้น
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ สมาคมตังเองสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีแถลงผลดำเนินงานในรอบปีพร้อมเปิดตัวนายกคนใหม่เดินหน้าสานต่ออุดมการณ์ช่วยเหลือสังคมสาธารณประโยชน์ วันที่ 3 ธันวาคม 2560 เวลา 10 นาฬิกาที่สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีทางคณะกรรมการสมาคมได้จัดการประชุมใหญ่สามัญสมัยที่ 8 เพื่อแถลงผลการดำเนินงานคณะกรรมการสมาคมตังเองสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีและประกาศแต่งตั้งนายกสมาคมคนใหม่เพื่อดำรงตำแหน่งร่วมกับคณะกรรมการดำเนินงานบริหารสานต่องานสมาคมตังเองสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีโดยมีนายเซ้งปิยธรรมวุฒิกุลอดีตนายกสมาคมตังเองสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีเป็นประธานดำเนินการประชุมพร้อมกับนายชายชัยคงคติกำจรรองนายกเหรัญยิกและนายมานิตวังสิริไพศาลประธานตรวจการกำกับการสมาคมรวมแถลงผลการดำเนินงานในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเนื้อหาสำคัญเป็นการแถลงการบริหารจัดการรายรับรายจ่ายของสมาคมโดยเฉพาะงบการซ่อมบำรุงซ่อมแซมสมาคมรวม 18 รายการรวมทั้งสิ้น 14,868,852 บาทและการจัดซื้อรถสนับสนุนงานกู้ภัยของสมาคมจำนวน 4 คันประกอบด้วยรถตัดทางพร้อมหลังคาและอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยรถตู้ฮุนได 1 คันรถกู้ภัยพร้อมอุปกรณ์ฉุกเฉินสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัย 1 คันและรถกระบะพร้อมหลังคาและเบาะสำหรับงานสมาคมอีก 1 คันรวม 930,635 บาท รวมเป็นรายจ่ายทั้งสิ้น 19,099,487 บาท ต่อมาเป็นการประกาศแต่งตั้งนายกสมาคมตังเอง สว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีคนใหม่ แทนที่นายกสมาคมคนเก่าที่หมดวาระการบริหารลง โดยในปีนี้ได้แก้ไขระเบียบเดิม เป็นการเปิดรับสมัครผู้มีคุณสมบัติเข้าดำรงตำแหน่งนายกสมาคม ซึ่งได้ประกาศตามสื่อต่างๆในระยะเวลาที่กำหนดจนถึงณวันนี้ ซึ่งครบกำหนดการเปิดรับสมัครโดยมีผู้ประสงค์สมัครเป็นนายกสมาคมเพียงรายเดียว คือนายเซ้งปิยธรรมวุฒิกุล อดีตนายกสมาคมตังเอง ปีบริหารที่ผ่านมา โดยข้อกำหนดเมื่อมีผู้สมัครเพียงรายเดียว จึงไม่ต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้ง โดยในที่ประชุมจึงได้จัดทำพิธีส่งมอบตำแหน่งให้กับนายเซ้งปิยธรรมวุฒิกุล เป็นนายกสมาคมตังเอง สว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีคนใหม่ โดยมีคณะกรรมการเห็นชอบพร้อมกัน และนำช่อดอกไม้ร่วมแสดงความยินดี เกิดปรากฏการณ์ฟูลมูนชมจันทร์เพ็ญดวงโต สังเกตได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาบริเวณคลองภักดีรำไพอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ดวงจันทร์เริ่มขึ้นสู่ท้องฟ้า ต่อจากนั้นเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์บริเวณสะพานตากสินมหาราช ทั้งนี้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้ออกมาเปิดเผยว่าในวันที่ 3 ธันวาคม จะเกิดปรากฏการณ์ซูเปอร์ฟูลมูนดวงจันทร์เต็มดวงจะปรากฏในตำแหน่งใกล้โลกที่ระยะห่างประมาณ 357,973 กิโลเมตร ชมจันทร์เพ็ญดวงโต สังเกตได้ด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันออก หลังดวงอาทิตย์ตก ตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง มีขนาดปรากฏใหญ่กว่าปกติเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีขนาดปรากฏใหญ่กว่าขณะอยู่ไกลโลกมากที่สุดประมาณ 14% และสว่างมากกว่าประมาณ 30% หรือมักเรียกว่าซูเปอร์ฟูลมูน ปกติแล้วดวงจันทร์โคจรรอบโลกเป็นรูปวงรีหนึ่งรอบ ใช้เวลาประมาณ 1 เดือน ดังนั้นในแต่ละเดือนจะมีตำแหน่งที่ดวงจันทร์ใกล้โลกที่สุด เรียกว่าเปริจี มีระยะทางเฉลี่ย 356,400 กิโลเมตร และตำแหน่งที่ใกล้โลกที่สุด เรียกว่าอโปจี มีระยะทางเฉลี่ยประมาณ 46,700 กิโลเมตร ซึ่งการที่ผู้คนบนโลกสามารถมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงที่โตกว่าปกติเล็กน้อย ในคืนที่ดวงจันทร์โคจรเข้ามาใกล้โลก นับเป็นเหตุการณ์ปกติที่สามารถอธิบายได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ยังต้องป้องกันและระวังอันตรายจากฝนตกสะสม ที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งไว้ด้วย สำหรับพื้นที่ที่มีน้ำท่วมอยู่แล้ว ยังต้องเฝ้าระวังต่อไปอีก ส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย สำหรับภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง มีอากาศเย็นกับมีลมแรง ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรี PEA ได้กำหนดแผนงานการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงเป็นกรณีชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ปฏิบัติงาน โดยมีสถานที่ดับไฟฟ้าบริเวณถนนจันทบุรีเขาคิชกูฏตั้งแต่สี่แยกเขาไร่ยาถึงสะพานที่ 2 ทางเข้าวังไพรีสอร์ทในวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2560 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และบริเวณบ้านแก้ววิลล่า หมู่ 2 ตำบลท่าช้าง ในวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2560 เวลา 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ